ครับ ตีชีครับโอ้ยโอ้ย มวยซ้ายขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะครับ
สอง ซึ่งที โอ้ย
หัดมวยวันที่2นะครับเตชินะครับ
ปังนี่
ยังไม่มีสีเสื้อนะครับยังไม่มีสีเสื้อ ใครที่อยากให้สวมสีเสื้อแจ้งเข้ามาครับ
ปัง
เฮ้ย
ปึ้งเอ้า
เตชิสิทธิ์ลูกตะนะครับ
ซึ่งเอา ซึ่งศอกซึ่งแทงเขา
มวยปั้นนะครับศอกแหลมนะครับเข่าแหลมครับ
ซึ่งศอกขวาซึ่งแทงเขาปึ๊บถอยขึ้นถอยขึ้น โอ้ย
มวยปั้นครับมวยปั้นโอ้ย
ศอกปึ้งเร็ว
โอ้ย ขาไม่
1 2 3
4 5 6 7 8 9 10โอ้โห เจ๋วเจ๋วเจ๋วบิดพื้นบิดพื้นบิดพื้น บิดพื้นหมดเลยบิดพื้น สวัสดีครับครูก่อนสวัสดีครับครูก่อน โอ้
พี่มา